คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีสมาชิก FC พี่น้องทุกท่านครับผม วันนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิก FC พี่น้องนะครับมาชมนะครับสูตรเจาะ3ตัวโต๊ดนะครับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่5นะครับ กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับผม ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับผมสำหรับงวดที่แล้วนะครับ งวดวันที่1กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2564นะครับสูตรเด่นเจาะ3ตัวโต๊ดนะครับก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องต้องผิดหวังนะครับก็เข้านะครับสำหรับสายเจาะแล้วก็สายสลับคู่นะครับผมเข้านะครับ เลขที่แอดมินให้ไปนะครับ426นะครับเลขออกนะครับ472นะครับสำหรับสูตรเจาะนะครับก็เจาะให้เด่น0อยู่นะครับก็เข้า06นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางสูตรเจาะนะครับผมนะครับ ครับผมแอดมินก็จะทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับกับสูตรตำรานะครับสูตรตำราเลขกำลังวันนะครับผมสูตรถุงเงินนะครับผมสูตรนี้นะครับ ในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ก็เข้านะครับผม7งวดซ้อนนะครับ ทั้งหมดก็มี8งวดนะครับผมสำหรับหวยลาวพัฒนาในเดือนมิถุนายนนะครับ แอดมินก็เจาะสูตรตามเลขสูตรนะครับได้เข้า7งวดนะครับผมนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผมนะครับงวดนี้นะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมย้อนมาดูนะครับตัวเลขสถิตินะครับผมที่แอดมินให้เข้านะครับนี่นะครับ ของเดือนนะครับผม มิถุนายนนะครับมีตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่28นะครับเดือน1มีออกอยู่8ครั้งนะครับแอดมินก็ให้เข้าล่าสุดนะครับผม08 01แล้วก็18นะครับให้เข้าเจาะเข้านะครับผมทั้ง6นะครับผมสำหรับมิถุนายนนะครับผมเลขที่ไม่เข้าคือ211นะครับ212นะครับผม เดือน1เลขลักษณะนี้นะครับเลขลักษณะอย่างนี้มีอยู่ ครั้งหนึ่งนะครับผมมีวันที่10นะครับผมในเดือนพฤษภาก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับวันพฤหัส ที่27นะครับ989 899นะครับผม สำหรับกรกฎานะครับผมยังไม่มีนะครับผมมางวดแรกก็เข้าเลยนะครับแอดมินเจาะให้เข้า06นะครับกับ42นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับผมก็เข้าตั้งแต่เดือนแรกเลยนะครับ เริ่มแรกแหกมานะครับสำหรับเดือน กรกฎาคมนะครับผมพี่น้องนะครับแอดมินก็จะทำไปตามสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับผมพี่น้อง ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมนะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่นะครับ5กรกฎาคมนะครับแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก่อนจะมารับชมตัวเลขแนวทางนะครับก็ขออนุญาตย้อนไปดูนะครับในงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2564 นะครับผมว่าแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับผม นี่นะครับในงวดวันที่นะครับวันที่ 1นะครับกรกฎาคม 2500นะครับผม64นะครับหรือว่าเดือน7นะครับก็มาดูนะครับชุด3ตัวที่แอดมินให้ไปนะครับแอดมินให้ไปนะครับผม075นะครับผมแล้วก็426นะครับผม เลขที่ออกนะครับ นี่นะครับ06 2472นะครับผมบางเว็บก็จะเอา24เป็นเกณฑ์ล่างบางเว็บก็จะเอา นี่นะครับ06เป็นเกณฑ์ล่างนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับถ้าเอาไปตัดนะครับผมตัวเลข3ตัวนะครับ6226 4224เข้านะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับสำหรับเน้นวิ่งนะครับผมแอดมินเน้นให้วิ่ง0นะครับมี0นะครับมี5แล้วก็มี8นะครับ สำหรับ0นะครับแอดมินเจาะให้05 10 90แล้วก็606เข้านะครับผม06นะครับสำหรับเน้นวิ่ง6นะครับสำหรับ5กับ8นะครับผมไม่มานะครับผมก็โอเคนะครับสูตรนี้ก็ยังไม่หลุดนะครับผมก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับ ครับผมแอดมินก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ FC พี่น้องทุกท่านนะครับที่มีความโชคดีนะครับกับตัวเลขแนวทางนะครับในงวดวันที่1กรกฎาคมนะครับพ.ศ. 2564 ที่ผ่านมานะครับ ครับผมสำหรับงวดวันที่นะครับ5กรกฎาคมนะครับผมแอดมินก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำไปตามสูตรนะครับผมตามตารางเหมือนเดิมนะครับกับสูตรตำราเลขนะครับผมกำลังวันนะครับสูตรถุงเงินนะครับผมสูตรนี้แอดมินก็เน้นย้ำนะครับผมได้มาตั้งแต่อายุ18ปีนะครับตอนนี้ก็จะ40แล้วนะครับผมก็เพิ่งได้มีโอกาสนะครับผมเอามานำเสนอนะครับเอามาออกอากาศให้ FC พี่น้องได้รับชมนะครับผมพี่น้องสำหรับเดือนมิถุนาก็เข้านะครับผม7งวดซ้อนนะครับผม นะครับ ครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับก็ไปชมตัวเลขแนวทางในงวดวันที่5กรกฎาคมพร้อมกันเลยนะครับผม ครับผมวันที่5กรกฎาคมนะครับแอดมินก็ได้คัดสูตรนะครับตัวเลขคำนวณนะครับเป็นสูตรคำนวณจากทางช่องลงเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเลข2เลข0เลข6เลข1เลข4เลข1เลข7นะครับผม เจาะ3ตัวโต๊ดวันนี้นะครับผมก็จะมี417นะครับ206นะครับ417คือตัวเด่นนะครับสำหรับ3ตัวโต๊ดนะครับ สำหรับชุด4ตัวโต๊ดนะครับผม1417นะครับคือตัวเด่น1206คือตัวรองนะครับ206คือตัวรองนะครับสำหรับชุด3ตัวโต๊ดนะครับอย่าลืมไปกลับนะครับผม ครับผมสำหรับเน้นวิ่งนะครับผมก็จะเจาะให้3คู่เหมือนเดิมนะครับตัวแรกก็จะให้อยู่ที่0นะครับก็จะมี20นะครับ10 50แล้วก็90นะครับก็จะมี20นะครับแล้วก็ 90นะครับคือตัวเด่นนะครับผม สำหรับเน้นวิ่ง1นะครับผมเน้นวิ่ง1ก็จะมีนะครับ เน้นวิ่ง1ก็จะมีนะครับผม17นะครับ41แล้วก็61แล้วก็01แล้วก็12นะครับก็จะมี12นะครับผมแล้วก็17นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับผม สำหรับเน้นวิ่งนะครับผม6นะครับก็จะมี67นะครับ61 06แล้วก็46นะครับก็จะมี06นะครับผมแล้วก็61นะครับคือตัวเด่นนะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี3คู่นะครับมี11มี66แล้วก็มี00นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ถ้าพี่น้องไม่ชื่นชอบนะครับผมตัวเลขที่แอดมินวงกลมไว้นะครับผมก็สามารถเอาเลขในตารางนะครับเอาไปจับคู่กันเลยนะครับผมพี่น้องตัวเลขก็คัดสรรออกมาอย่างดีนะครับผมพี่น้องก็พลาดยากนะครับผมสูตรนี้นะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็เอามานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมนะครับผมชมเพื่อความลุ้นนะครับชมเพื่อความบันเทิงนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับผมนำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับผมก่อนจะออกไปแอดมินก็ฝากด้วยนะครับผมฝากกด Subscribe นะครับผมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแอดมินนะครับทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ครับผมสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับที่ชื่นชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนําโชคพารวยนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ แอดมินก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอพี่น้องทุกท่านมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ